ไปเนาะนี่เนาะ นี่ก็นะ ธรรมดาต้องเกิดนะครับพี่น้องเอ้ยหลายมือละ โอ้ มันก็นะ เอาเครื่องออกก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งผักชีลาวครับพี่น้องบัดนี้มันเกิดได้ยังหว่านไว้จักมือละสามสี่มือแล้วครับพี่น้องผมไปไปเบิ่งทั้งผลบัดนี้มา รุ่นผักกาดมารุ่นผักชีลาววันเกิดได้ยัง มันก็นะเกิดได้ยังครับพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวในบ้านนี่ อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิร์ดสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิร์ดทุกหม่องทุกที วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆนี่คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมา พ้อกันวันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องผมวันนี้พอท่านได้ไปไสพอท่านได้ไปเหตุการณ์เหตุงาน ก่อนจะออกไปธุระข้างนอกครับพี่น้องผมวันนี้ก็มาที่สวนข้างบ้านกันนี่คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งผักที่ว่านไว้ครับพี่น้องผม ผักกาดดอกที่ว่านไว้แต่หลายมื้อแล้วครับผมเนี่ย บ่ได้เพียงเทื่อบ่ได้เบิ่งเทื่อเป็นเกิดหรือยังครับพี่น้องผม เอาเครื่องกบไว้ครับพี่น้องเปิดเบิ่งจักหน่อยก่อนเพิ่นเกิดหน่อยเกิดหลายปานใด มื้อเช้านี่ฝนตกนี่ครับพี่น้องมื้อเช้านี่ ตกบ่แห้งตกลงเม็ด ตรงนี้ยังซุ่มๆโอ้เปิดเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ คันเพิ่นเกิดก็จะเอาออกนี่ครับพี่น้องเอาเฟืองออกเพราะว่าเอาไว้เพิ่นสิเป็นเครือ นี่กลายเป็นเครือ เกิดไปเนาะนี่เนาะ นี่ก็นะ ธรรมดาต้องเกิดนะครับพี่น้องเอ้ยหลายมือละ โอ้มันก็นะ เอาเครื่องออกก่อน โอ้เริ่มเกิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เริ่มเกิดแล้วเริ่มเกิดแล้วบัดนี้ คือเกิดบางแต่พี่น้อง ว่าหนาคือเกิดหน่อยแท้ ว้าตัวมันสิพ่อปลูกวะนี่ เอาเครื่องออกให้เพิ่นก่อน วานผักชีลาวไว้น้ำพุ่นนานหนึ่งเกิดได้ยังบุได้ไปเบิ่ง เอาอันนี้ผักกาดออกก่อน เอาเครื่องออกให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นถือแดดจังหน่อย โอ้ยเพิ่นยาวเพิ่นสิต้นเพิ่นสิกลายเป็นเครือเลยครับพี่น้องที่บ่ขึ้น ข้าเครื่องก็อยู่ ข้าเครื่องอยู่ อ้าคือเกิดห่างแต่ธรรมดาวานนาทีอยู่ โอ้ยแสดงว่าในบ่ได้ผลนะครับพี่น้องเลย แสดงว่าในบ่ได้ผล เมล็ดพันธุ์บ่ได้ผลแล้วพี่น้องเลยหว่านบ่ขึ้น เมล็ดพันธุ์ไม่ดีแล้วนี่ โอ้ยเกิดหน่อยๆนึงพี่น้องเลย อันน้อยๆนี่แม่นบ่นี่กำลังเกิดนี่ เดี๋ยวว่าท่านเห็นหรอกพี่น้อง โอ้แม่บ้านเราพริกเมื่อวานนี่บ้านนี้แต่ยามได้นอกกัน กำลังเกิดเซลอยู่ มาต่อ อืมเกิดซ้ำนี่บ่ได้การแล้วพี่น้องแสดงว่าเม็ดพันธุ์บ่ดีแล้วเนี่ย เมล็ดพันธุ์ไม่ดีแล้วแบบนี้ เดี๋ยวกำลังเป็นเบี้ยน้อยๆจากแมนโนแมนครับพี่น้อง เฮ็ดจังทะเบิ่งอีกที่หนึ่งมันสิแม่นผักกาดบ่ โอ้จีซ่อนหลายพี่น้องจีซ่อนเนี่ยจีซ่อนหมุนเพิ่น เกิดบ่หลายพี่น้องเนี่ย แต่ว่าน้อยๆกำลังเกิดใหม่นี่แม่นบ่นี่แต่ว่านี่มันเข้ากันอันนี้ขึ้นยาวเลยมันสิแม่นผักกาดบ่ โอ้ยแต่เป็นซ้ำนี่บ่ได้ผลแล้วครับพี่น้องต้องว่านเพิ่มต้องว่านใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งผักชีลาวครับพี่น้องบัดนี้มันเกิดได้ยังว่านไว้จักมื้อละ สามสี่ มื้อแล้วครับพี่น้องผมไปไปเบิ่งทั้งผลบัดนี้ มา รุ่นผักกาดมารุ่นผักชีลาววันเกิดได้ยัง เดี๋ยวไม่ เอาไม้อัน ปิดไว้จังซี่เป็นหยังได้ครับพี่น้องหมาหมาหลายแห้ง หมาเพิ่นมาเนี่ยมันคืนมาเหยียบมุนบัดครับพี่น้องไม่ต้องเอาใบเออ ก็เลยเอาต้องเอาอัน กิ่งไม้มากันไว้เพราะหมาเพิ่นมาเหยียบยามมื้อคืน มันก็นะเกิดได้ยังครับพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวในบ้านนี่ กำลังเกิด เดี๋ยวเอาเฟื่องออกให้เพิ่นก่อน บ่ถือแดดจะบ่งามครับพี่น้อง กำลังเกิดกำลังเกิด อันเก่าสิเบิดอันใหม่กำลังเกิดครับพี่น้อง วานทดแทนกันไว้ ช่วงเช้าเช้าครับพี่น้องพ้อกันอยู่ในสวนนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้องผม ว่านก็บ่ได้อยู่บ้านเบิดมือครับพี่น้องว่านก็ไปในเมืองไปซื้อของ ไปธุระไปหลายหม่องว่านนี่ไปวัดบ้างไปส่งของให้น้องสาว แล้วก็ ซื้อของใส่น้ำเอาเฟืองออกก่อนบ้างเอาไปเถอะ กบมันไหม โอ้เกิดดีพี่น้องผักชีลาวนี่เกิดดีอยู่ เอาเฟืองออกก่อน เอากบไว้ที่แรกมันยังดอกเพราะว่าดินมันแห้งครับพี่น้องเวลาเขารดน้ำเนี่ยมันเว้นแดดมันแห้ง กบไว้ให้ดินเพิ่นซุ่ม แต่ว่าเขาไว้โดนๆนั่นต้นผักเพิ่นสิเป็นเครือเลยครับพี่น้องมันสิงอเป็นน้ำเปลือง เอาออกให้เพิ่นก่อน เพิ่นถือแดดน้ำจะได้แข็งแรง บ่ถือแดดบ่ถืออากาศไรก็บ่งามได้ผักก็ได้ โอ้เกิดหลายอยู่พี่น้องเลย ในเพิ่นยังหลายอยู่สิในบ้านเพิ่มอยู่ไปบ้านทั้งข้างบ้านพุ่นอีกที่หนึ่งทั้งพุ่น พอดีพอดีอันเก่าเพิ่นก็ใกล้สิเบิดนะครับพี่น้อง ยังบ่หลายเด้อ เอาเบิกออกก่อนบาดนี้ เพิ่มออกก่อน พี่น้องเฮ็ดคือกันบ่เวลาหว่านผัก ต้องใส่เฟืองกบบ่ บางเทื่อบางที่พอวนก็บ่ได้กบคือกันนะครับพี่น้องบางเทื่อมันบ่มีก็บ่ได้ เอากบคือกัน แต่นี่มันมีอยู่ เฟืองเก็บมาจากตรงหน้าพุ่นล่ะ ตอนไปเก็บเขา เห็นมันมีก็เลยเอา กบไว้ โอ้เกิดหลายตัวนี้ อีกบ่กี่กี่มือก็เห็นนะครับพี่น้องเห็นเขียว อันนี้เลี้ยวบ่ทันเห็นดอกในกล่องคือสิเลี้ยวบ่เห็น ออกก่อนบัด อ๋อโธ่ เกิดหลายอยู่ตัวนี้ เอาเครื่องออกก่อนบาด เดี๋ยวจะ สามสี่มือมาลุ้นกันครับพี่น้องจะเป็นจังได ตอนนี้เลี้ยวบ่ทันเห็นดอกยังขาวๆอยู่ บ้านก็สิเอาอันนั่นล่ะงาใหม่มา มาวางไว้ครับพี่น้องเพราะว่าสันหมามันสิมาเหยียบยามมื้อคืน หมาเขามาหากินของยามมื้อคืนหลายหลายครับพี่น้องบ่แม่นหมาเจ้าของบ่เคยเลี้ยงหมาอยู่นี่ ไก่ก็บ่เลี้ยง เพราะว่าหมาเอามาเลี้ยงบางเทื่อบางทีเฮาก็ เฮาเลี้ยงเพิ่นแล้วเวลาเพิ่นใหญ่มาเฮายากเฮาบ่มี เวลาเลี้ยงเพิ่นก็เป็นภาระนะครับพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยงแมวตัวหนึงอยู่อยู่นี่แมวเพิ่นหลงมาอยู่นำ เป็นแมวสามสีว้าย ทำหมันแล้วเรียบร้อยเป็นแมวตัวเมีย เกิดหลายเด้นี่แต่ว่าแต่เพิ่นใหญ่นี่ก็หนาคือเก่าเด้นี่ หนาดว่าวานห่างๆไปแล้ว เกิดหลายอยู่ แต่ผักกาดอันนั้นผักกาดดอกว่าได้การครับพี่น้องว่าได้การ สงสัยสิได้บานไหม โอเค อันนี้ถือว่าได้ผลอยู่ครับพี่น้องนี่ถือว่าได้ผลอยู่ผักชีลาวเกิดดีอยู่ แต่ผักกาดเทียนผักกาดดอก อ่าปูนนานเมื่อกี้ว่าได้การครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนั้น สงสัยต้องขุดบานไหม ว่าสิขุดทั้งผุนอีกครับพี่น้องผมว่าสิขุดทั้งผุนว่าสิบาน ย่างอย่างเดียวคือจากวานก็ย่างผักคะน้าครับพี่น้องว่าท่านมีอยู่ปีนี้ เดี๋ยวสิไปซื้ออันในเพิ่นมาวานอยู่ เว้าหลายเทื่อเราบ่ทันได้วานจักเทื่อ บ่มีคะน้ากินเลยมีน้อยเดียวปลูกแต่กองโฟมไว้ข้างบ้านทั้งคุณ เกิดหลายอยู่พี่น้องผลออกมาถือว่าจังซี่อยู่ผักชีลาวแต่ ผักกาดขาวบ่ประทับใจครับพี่น้องผมอันผักกาดดอกบ่ประทับใจ เดี๋ยวถ้าเบิ่นอันนี้อีกรอเบิ่งก่อนเพิ่นสิขึ้นมาอีกบ่ถ้าบ่ขึ้นมาก็สิ หว่านใหม่ครับพี่น้องผมและผักกาดขาวทั้งหมดหลายครับ ครับอัน ใบแมงลักทั้งหมดต้นใบแมงลักป๊อดกำลังขึ้นอย่างคักเลยครับพี่น้องผม เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็น อ่า จุดหว่านครับพี่น้องผมจุดปลูกจะไปปลูกข้างล่างบุญละเคยบอกพี่น้องฟังแล้วครับผม อ่ะถือว่าเกิดดีอยู่ครับพี่น้องผมเนี่ยมาเบิ้งมื้อนี้ เดี๋ยว เบิ้งแล้ว ช่วงต่อไปกินข้าวกินปลาแล้วสิไปเฮ็ดหยังก็จังติดตามกันตอนต่อไปครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ อาทิลาพี่น้องทุกผู้ทุกคนไปก่อนครับผมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม มื้อนี้กับพี่น้องโชคดีมีความสุขสู้ขู่สู้คนคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ